สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องวันนี้จะพาบอสนะคะ ไปทำธุระที่ในเมืองยโสธรนะคะ ว้าอีหลานาริตาก็ไปน้ำเด้อมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวค่ะ
เงินเก่งก็จะไปเที่ยวกัน
มาไห่เลย เงินเก่งจะไปเที่ยวแม่ต้อยก็ไปน้ำนะคะ
ใช่เหรอ
แม่ต้อยก็ไปนะคะ
สวัสดีค่
เพราะว่าจะไป
เพราะถ้าห่อน
ะ
สรรพากรนะคะ
น้ำกับอารมณ์บริน้ำก็จะเป็นน้ำบวกกับอารมณ์
ตอนนี้กำลังจะเดินทางแล้วนะคะ เมื่อนี้ครับมาเจตตี้นะคะ เราไปมาเจตตี้ป้ายแดงนะคะ
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
โอเคค่ะ
นี่แหละว่าชอบอากาศร้อน
เดินทางกันเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่า
เดี๋ยว
จะไปที่ไหนบ้างนะคะ
เธอเหรอ เป็นยังมานี่
หนูเพิ่งกินนมเสร็จเหรอคะ
สั่งไหมสั่งเมซอนไหม
เอาวะ สวัสดีค่ะ
เราเลี้ยง
หนูเพิ่งตื่นแล้วค่ะหนูเพิ่งตื่นเหรอคะ หนูกินนมเก่งมากเลยนะคะ
โอ้ย เลือกออกบอกแห้งหนึ่ง
หนูอิ่มนมใช่ไหมคะ วันนี้อีหลามาคุยธุระกับอีพ่ออีแม่นะคะ
โอ้ย
ตาเอ๋ตาเอ๋ตาเอ๋ สวัสดีค่ะ สั่งอะไรไหมคะ หนูสั่งอะไรไหมคะ ตาเอ๋ จะสั่งค่ะอีหลา ขาคนน่ะนะ เล่นน้ำลายเป็นแล้วเล่นน้ำลายค่ะแล้ว
สร้างอะไรไม่กินเธอกระเป๋าฉันไม่ได้เงินมาเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่
เช็ดปากให้อีหลาเน่ตัว
เอา ลิ้นจี่
ภาษาอะไรบ้าง
ลิ้นจี่ลิ้นจี่เย็นอ่ะ
คุณจีน คุณเชียวอย่าง
ลูกเสียวดินที่ปั่น
ว่านี่ของไง มันเย็นแล้ว
บอสจะอย่างปั่นปั่นลูกปั่นเดี๋ยวหนูไปสั่งอะไรบอส
คุณจีน
เดี๋ยวไปสั่งออเดอร์ให้บอสก่อนนะคะ คุณแม่มัดผมให้นะคะให้อีหลา เฮ้ยมือเพิ่นน่ะนะ นาริตะ
ฝั่งนี้ล่ะ
จะเอา หันมาแล้วก็ยิ้มใส่กล้องนะคะ เรามีคาซีทด้วยนะคะ คาซีทอีหลา
พอดีคาซี่มาเซ็ตอันนี้ มันเปลี่ยนทาง มีมองเซ็ตแล้ว
เสือเพิ่นชุดเพิ่นน่ะนะเจ็ดตันตันแล้วเจ็ดตันตันแล้วเจ็ดตันตันแล้ววันนี้
นี่
นี่จะช่างหัก อารมณ์ดีมากนะคะ
พี่เดีย
นมขวดยังไงกินเบิร์ดเลย
มันมีอันเดียวได้ไหมมันบอก
มีอันเดียว
มันเดียวหมด
ได้ มีอันเดียว
ไม่ต้องติด
เว้ย
ขึ้นเจียวว่าตอนที่แต่มันหนักอ่ะ
ตากแล้วก็มีไข่
ที่แบบ
ตาเอก
ไม่ยิ้มดีเลย
อารมณ์ดีอารมณ์ดีมากเลยค่ะนนุชหยอกก็ยิ้มนะคะ
นอนอิ่มแล้วไงบางอันบางเอาตื่นมันนั่น
นาริตะค่ะ
หน้าบูดทั้งไห้พร้อม
นาริตะค่ะดูอะไรนี่นี่นี่ดูอะไร อะไรนี่อะไรนี่ อีหลา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
แฟนคลับคุณมา ทักทายนะคะ
สวัสดีค่ะแฟนคลับนะเนี่ย ป้าเป็นแฟนคลับนะเนี่ย เย้ได้ดีว่ะ
<laughs>
ไปใส่กันค่ะเนี่ย
มานี่แหละค่ะมาคุยธุระค่ะ
อ๋อ
เนื้อเธอ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
สวัสดีค่ะถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ไม่พาไม่รู้
นาริตะค่ะ นาริตะค่ะ
เพิ่งตื่น
อารมณ์ดีนะเนี่ย
นาริตะ
มีแต่ไปเที่ยวไหนคะ
อืม
อารมณ์ดี
เราตกดี
วายเป่าเล่นน้ำลายกำลังเล่นน้ำลายแล้ว
ใครร้องไห้ที่แม่โทรหา
เล่นน้ำลาย
ใครร้องไห้
ใครร้องไห้ที่
ป้าดูทุกคลิปเลยนะเนี่ย
ที่ใครที่แม่โทรหา
นาริตะค่ะ
ป้าดูทุกคลิปเลยนะเนี่ย
นาริตะค่ะ
ฮะ นั่นนั่น
เพิ่นแนมแล้วแนม
ยิ้มเก่ง นี่ไงนี่ไงมองไม่เห็นหน้ามองไม่เห็นหน้า มันไม่ยิ้ม
นาริตะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะเอ้ย
ลูก
โน
อีหล่ะ
เอ้ย
เอา
ลูกใครอ่ะ
เรียนง่ายจะเนาะไปน้ำล้นนะแม่
ลูกใครอ่ะ
นั่นแม่
ลูกป๊าป๊าเหรอ
สวัสดีค่ะ
มันไปเปิดประตูบอกแม่ว่า อย่างเนาะแพรวพราวฟินแลนด์แพรวพราวฟินแลนด์เอาบอกหยังสิสั่งหยังก็เลยงงอ๋อจะไปเบิ่งน้องนาริตะว่าจะ
<laughs>
เลยลงมาเนี่ยที่ตัวเห็นอย่างว่าจะ หนูว่าเอา
เฮ้ยยิ้มดีค่ะยิ้มดีค่ะยิ้มดีค่ะผู้ใดก็ยิ้มดีแค่นี้นะ ใครอารมณ์ดีจังเลยคะ
คุณพ่อเหรอ
อารมณ์ดีมากเลยค่ะ
หนึ่งชั่วโมงก่อนไม่ใช่แบบนี้หนึ่งชั่วโมงก่อนรอให้
หนึ่งชั่วโมงก่อนหนูง่วงใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้วายห่าวครั้งแล้วนี่ ซื่นแล้วคุณได้นอนแล้ว
มาหลอก
ว้าย
มา
ไม่เอานะคะ นาริตะ
สวัสดีค่ะ
คุณหนูคะ อีหล่าอีหล่า
อีหนูหน่อย
อีหนูหน่อยอยู่กับยายต้อยอยู่กับคุณยายต้อยนะคะ
ป้อนหนูไล่ผมกัน
ได้โดดดีใจได้โดดบ่นี่
อยากกระโดด
ดีใจได้โดดบ่นี่ ดีใจได้โดดไหมคะ อ่ะจึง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 เอ้าเอ้าโอ้โอ้โอ้ คนสวย สวัสดีพี่พี่แฟนคลับแม่แม่แฟนคลับหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ็ดจังซี่แล้วเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เบิ่งเบิ่ง
สวัสดียังไงคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เรียกยืนสวัสดี
สวัสดีค่ะ เอ้าอยากยืนบ่นี่บ่อยากนั่งเลย ผู้ใดบ่อยากนั่งนี่ ใครไม่อยากนั่งคะ ใครไม่อยากนั่ง ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ มือใครนี่ มือใครนี่ มือใครคะ มือน้องนาริตะค่ะ เอ้าอุ้ยบ่อยู่ซื่อๆจักเที่ยนี่นะบ่อยู่ซื่อๆจักเที่ย บ่อยู่ซื่อๆจักเที่ยนี่ บ่อยู่ซื่อๆจักเที่ยนี่นะ มองอะไรคะ หนูมองอะไร หนูมองข้างนอกเหรอ หนูมองต้นไม้เหรอคะ หนูมองอะไรนะ อยู่กับคุณยายต้อย แม่ต้อยบอกว่าบ่ได้ถ่ายรูปน้ำจ้าเทียว่าสั่นว่าจะได้ถ่ายว่าสั่นอัพเฟซเราบอกว่าหั่น
ยังเลย
ยังไม่อัพใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะ วันนี้มาหาหนูน้อย
มาหาหมูน้อย
มากับหมูน้อย
หมูน้อยเหรอคะเนี่ย หนูน้อย หนูน้อยนาริตะ หนูมาคุยงานกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
มื้อนี้มากับคุณ
เบิ้ง คุณหาวหลายหาวอีหลาหาวหลายตีนไหมนี่ตีนเมื่อนี่ เท้าใครคะ เท้าใคร เท้าใครมือใครเนี่ย เท้าใครมือใคร เท้าใครมือใครคะ ยูฮู ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮู
นั่นนั่น
อะโหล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  อะโหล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  อะโหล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  อะโหลอะโหลอะโหล หนูกินนมอิ่มหนูอารมณ์ดีมากเลยค่ะ หนูกินนมอิ่มหนูอารมณ์ดีมากเลยค่ะ
เบิ่งนั่นเบิ่งนี่พุ่นเบิ่งน้ำต้นไม้ต้นดอกไม้อยู่ข้างนอก
เบิ่งข้างนอกเพิ่นเบิ่งกันต้นไม้ เอาใส่เต้นมึงดูเต้นเต้นเต้นจึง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  จึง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 หน่อยเร็วจึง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  จึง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 หน่อยค่ะ หนูเช็คชี่ไหมคะ ดูขาหนู ขาหนูหรือขาอีหลาสีขาหมูไหมคะเนี่ย หรือขาใครหมูน้อย หมูน้อยนาริตะ กำลังสนใจพี่น้องแม้ว่าช่วงนี้กำลังกำเห็นหยังก็อยากกำอยากบายช่วงเอาเอาเอา
มันหยังวันนี้มันหยังวันนี้หืม
เอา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 
หยังบัดนี้ หืม หืมหืม
จุ๊บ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 
แนมเบิ่งหยังบุบัดนี้ ก้มแนมเบิ่งหยังแล้วบัดนี้
สวัสดีค่ะ หนูจะมา ปิดคลิปแล้วค่ะ จะมาปิดคลิปกับน้านุชแล้วค่ะเหรอคะ เหรอคะหนูเห็น เหรอคะหนูจะมาปิดคลิปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ยิ้มสวยมากค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีพ่ออีแม่อีล่าด้วยเด้อ ปิดช่องแล้วเด้อค่ะ โอ้ยปิดคลิปนั่นเด้อค่ะ โอเคค่ะใส่แม่ต่อยมีช่องบ่
อีช่อง อัน
ช่องแม่ต่อยอหย่างเนาะช่องคุณยายต้อยอะไรคะ
ช่อง แม่ต้อยแม่ต้อยสิเปิดช่องใหม่ค่ะเพราะว่า
ช่องเก่ามันเป็นหยัง
ช่องเก่าแบบว่ามันบ่ค่อยได้อยู่นำกัน มันบ่ค่อยได้ลงคลิปนะแบบว่าก็ติดตามทั้งสองช่องล่ะค่ะเพราะว่าช่องแรกนั่นก็ ทำอยู่แต่ว่าแบบว่ามันบ่ค่อยได้อยู่นำกันกับทัศนีแบบว่า
โอ้ โอ
ถ้าสมมุติว่าทัศนีมีธุระไปทางพุ่นแม่ต้อยก็สิลงช่องทางพีค่ะจั่งซี้นะ
้ โอ้ อ๋อก็เลยเสียสองช่อง
ค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ช่องใหม่แม่ต้อยนี่
โอเคค่ะ จุ๊บๆหน่อย <laughs> โอเคค่ะ พี่น้องก็ฝากติดตามทีมงานเราด้วยนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมือหนันนุมาถ่ายคลิปให้เบิงไม้นะคะ วันนี้ก็พาบอสมาทำธุระนะคะแล้วก็พาอีหลานมาเที่ยวบ่เที่ยวในเมืองยะโส
ฟังเด้ฟังฟังฟัง
บ่ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ